เด็ดข่าววันนี้เราตามทีมพี่เสือมาที่วัดเขาไม้แดงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเพื่อชมวาระที่สี่ของพระศิวลีหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธและเหรียญหนุนดวงโดยมีพระอาจารย์สง่าเจ้าวาดนั่งปรกและอธิษฐานจิตให้กับผู้ที่ได้รับพระศิวลีรุ่นนี้ได้ไปมีแต่รวยรวยมีกินไม่หมดทีมพี่เสือสร้างไว้ใจได้เจ้าค่ะท่านผู้ชม
พระศิวลีเป็นพระที่เลือดในทางเอตทัคคะในทางมีลาภ ความอุดมสมบูรณ์หลวงพ่อรวยโดยทางทีมงานของป้อมสกล มาปลุกเสกวาระที่สี่
เจ้าค่ะ
รุ่นนี้คือพระศิวลีเรื่องของเมตตาค้าขายมีกินไม่รู้สิ้นแน่นอนครับ
จริงๆอ่ะหลวงพ่อรวยพุทธาภิเษกหลายวาระไปแล้วและนี่คือวาวาระสุดท้ายที่เราก่อนจะส่งมอบพระซึ่งหลวงพ่อสง่านะครับท่านเป็นเกจิสุดยอดเกจิของเมืองไทยและท่านมีวิชามีกินไม่รู้สิ้นครับ
เตชะสุเนมะ
ขวาหาทอง
อ่าซ้าย
ซ้ายหาเงินมีทั้งซ้ายทั้งขวาหาเงินหาทอง
หลวงพ่อรวยมาตาพุทธรอบแรกรอบสองก็เป็นที่หลวงปู่อิ่มแล้วรอบสามหลวงพ่อรวยอีกคราวที่แล้วแล้วก็รอบนี้ที่นี่ที่หลวงพ่อสง่าวัดเขาไม้แดง
เป็นกำลังใจในการที่จะต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรค
ถ้าทีมพี่เสือสร้าง
ไว้ใจได้
มีกินไม่รู้สิ้นถ้าพี่เสือสร้างเป็นไงไว้ใจได้จริงด้วย